สวัสดีค่ะผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้แม่ใหญ่แอ้กบ้านสวนพามาดู หน่อบอนสีที่กระถางที่มันแห้งมันเหี่ยวนะคะ นี่มีหน่อขึ้นมาทุกกระถางเลยนะคะ ใบมันเหี่ยวมันแห้ง รากเน่านะคะ เดี๋ยวจะคว่ำให้ดูนะคะ นี่ อันนี้ทิ้งไว้สองเดือนไม่ต้องรดน้ำ เพิ่งจะมารดน้ำก็คือฝนตกใส่นั่นเองนะคะ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้และบางส่วนก็รดน้ำเนี่ย พอรดน้ำให้เปียกให้ชุ่ม แล้วบอนสีก็จะฟื้นกลับมานะคะ อันนี้น่าจะเป็นฮกหลงเพราะว่ากระดูกขาว ฟื้นคืนกลับมาแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้นะคะ ยังไม่ ยังไม่ขึ้นมาเลยนะคะ เอ่อ เนื่องจากว่าบอนสีที่สวนมันเยอะ บางส่วนแม่ใหญ่ก็ปล่อยเอาไว้นะคะ สังเกตดูถ้า ใบเหี่ยวใบแห้งใบยุบแล้วปล่อยให้ยุบไปเลยนะคะ ไม่ต้องรดน้ำทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งเดือน นี่ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือนหรือสองเดือนนะคะเขาจะลงไปเลี้ยงที่หัวไม่เน่าไม่ตาย ถ้าเราไม่ให้น้ำก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าเหี่ยวแห้งลงไปแล้วยังรดน้ำแช่น้ำก็มีโอกาสที่จะเน่าเปื่อยได้ แต่นี่ก็จะลดน้ำลงแล้วก็ไม่รดน้ำเลยนะคะ เดี๋ยวเอาไปล้างให้ดู เนี่ย หัวใหญ่อันนี้คือประมาณ หกถึงแปด เดือนนะคะ เป็นไม้ตัดจอม นี่ตอนช่วงที่ไม่ได้รดน้ำปล่อยให้แห้งตายไปนะคะ เอ่อ เขากำลังจะแตกกอสังเกตดูจาก ตาเขี้ยวที่ออกมาเยอะ อันนี้ก็จะเอามาฝังไว้เหมือนเดิมนะคะ อีกไม่นานก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ นี่เดี๋ยวมาดูตรงที่ยังไม่ได้เกิด อันนี้ที่เกิดช้าเนี่ย ก็ก็งัดงัดขึ้นมาให้ดินมันหลวมๆสักหน่อยนะคะ กระตุ้นเขาเนี่ย เนี่ยกำลังจะเกิดรากมาเยอะเลย จะไปล้าง เดี๋ยวจะล้างให้ดูนะคะ รากขาวจั๊วะเลยนะเนี่ย <laughs> รากมาเยอะ เขากำลังจะเกิดใหม่แล้วค่ะ ไม่ต้องกังวล ช่วงนี้มันผ่านหนาวไปแล้ว ช่วงหน้าหนาวอากาศเย็นเท่าไหร่ ต้นบอนสี เขาจะไม่ชอบความเย็นความแห้งแล้งนะคะ ถ้าเราเลี้ยงอ่าฝน ฝนร้อยแดดร้อยแบบนี้ อันนี้แม่ใหญ่แอ๊กเลี้ยงฝนร้อยแดดร้อยนะคะ ก็เลยทำให้ใบยุบๆไปหน่อยนะช่วงหน้าหนาว ทีนี้พอหมดหน้าหนาวกลับเข้ามาสู่หน้าร้อน บอนสีจะตื่นตัวเมื่อได้รับ น้ำรับความชื้นนะคะ อากาศที่พอเหมาะ ก็จะเริ่มงอกขึ้นมาใหม่นี่เห็นไหม แตกใบขึ้นมา กระถางนี้ออกมาก่อนเพื่อนเลยนะคะ เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้อยู่ในกระถางเล็กที่ทิ้งไว้นานแล้ว พอมาเจอน้ำฝนแล้วก็โดนรดน้ำมา สักประมาณสัปดาห์หนึ่งเนี่ย เริ่มออกรากแล้วนะคะ หน่อสีชมพูมาสวยเลย อันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นบอนสีชนิดใดนะคะ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวก็จะเอากลับเข้ากระถางเหมือนเดิมนะคะ ทำให้ดินมันร่วนๆ ก็ใช้ดินเดิมนี่แหละนะคะ ก็สวยเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวรอดูต้นฝนนะ บอนสีสวนแม่ใหญ่แอ๊กจะกลับมาสะพรั่งเหมือนเดิม ที่เห็นที่ผ่านๆมานั่น เป็นบททดสอบว่าถ้าเรารดน้ำสม่ำเสมอแล้วก็เลี้ยงอยู่ใต้ร่มแดดบ้างนะคะ ตอนเช้าจะไม่โดนแดดทั้งหมด แล้วก็ให้ได้รับแสงแดดไออุ่นสักหน่อยนะคะ บอนสีก็เลี้ยงนอกตู้ได้ตลอดหนาวผ่านมาแล้วนะคะ อันนี้เป็น เป็นบอนสีที่ใบยุบใบเหี่ยวรากเน่าอะไรต่างๆ แล้วเราไม่รดน้ำแล้วก็ปล่อยเอาไว้มาสักประมาณสองเดือนนะ มาถึงวันนี้ฝนตกใส่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็มารดน้ำต่อ เป็นการกระตุ้นให้บอนสีตื่นตัวเร็วขึ้นไม่ต้องรอให้ต้นฝนนะคะ จากนี้ต่อไปใครที่มีบอนสีแห้งเหี่ยวในกระถางในอะไรน่ะนะคะ เอากลับคืนมารดน้ำเอามาคว่ำกระถางกระตุ้นสักหน่อยนะคะ ไม่ต้องทำอะไร ถ้าอยากให้แตกกอก็ตัด ตัด ตัดตรงปลายยอดนะตรงจอมนะคะ เอาฝังข้างๆกันนั่นแหละ เดี๋ยวก็โตขึ้นมาสวยเหมือนเดิม แต่ถ้านี่ก็เหมือนกันนะคะ นี่หัวเล็กๆนะอันนี้ได้หกเดือนปลูกใหม่ๆ นี่ หกเดือน ไม่ได้รดน้ำปล่อยให้แห้งแบบนั้นแหละนะคะ ก็จะมารดน้ำกระตุ้น บอนอีกไม่นานสักประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยก็จะเห็นบอนสีพวกนี้ฟื้นขึ้นมาสวยเหมือนเดิมนะคะ กลับมาต้อนรับปลายหน้าแล้งเข้าไปสู่ต้นฝน บางต้นก็เริ่มกลับจะฟื้นคืนมาสวยแล้วนะคะ อย่างกระถางนี้นี่ได้มาสองใบแล้วนะคะ พอมาโตรอบนี้เขาจะกัดสีทันทีเลยนะคะเนี่ยอย่างนี้เมื่อก่อนก็ใบยุบเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้ถ้าใครดูแล้วเป็นประโยชน์ก็ขอขอบคุณฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ